สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับคลิปรีวิวปีกสนธยาหรือว่าสัตว์ขี่ตัวใหม่ หรือมังกรนะคะ ของเกม Black Desert นั่นเอง ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตมารีวิวเจ้ามังกรเนาะ ซึ่งก็ อืม แจกขาวอนไปเลยได้ไหมคะ เพอร์บิส <laughs> ให้มันจบ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้นะคะ คือมังกรเนี่ย เอ่อ เป็นสัตว์ขี่ใหม่ที่ทางเพอร์บิสเขาก็กำลังทำทำงมงมอยู่นะคะ ซึ่งข่าวล่าสุดนะคะ จากปี หกเจ็ด ก็คือว่าจะมาเป็นพาหนะของกิลที่เข้าร่วมวัวปราสาทอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมังกรตัวนั้นก็ยังไม่เข้าเนาะ แต่ว่ามันมีคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวแม่บ้านแทรกไว้ให้ละกัน อ่ะ แต่ว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาก็เลยแจกมังกรอีกตัวหนึ่งชื่อว่าปีกสนธยานะคะ ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นมังกรเหมือนกันแต่มันคือคนละตัวนั่นเองเนาะ ซึ่งปีกสนธยาเนี่ยตอนนี้ก็คือได้เข้าเซิร์ฟไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะแจกจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นกิจกรรมเราก็จะรับขุยมา ไปทำ quest รับขุยให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่ง quest ก็จะอยู่ตรงตัว โอ แล้วกดตรง quest ใหม่ แล้วก็มาตรงนี้มันก็จะพาเราไปตรงอยู่ตรงข้างๆหมู่บ้านเวเรียเนาะ คุย เอ็น พี ซี นิดเดียวก็ได้ คุยมาเลยค่ะ ซึ่งคุยเนี่ยสามารถลากใส่ shortcut ได้นะคะ คุยปีกสนธยา สิบสี่ วันนั่นเอง ใครจะเอาเลยก็ได้ หรือใครจะรอก่อนหมดกิจกรรมค่อยรับก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ อ่ะ วิธีการได้ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวน้องกันนะคะ ว่ามันเป็นอะไรประมาณไหนใดๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกก่อน ปีกสนธยานะคะ ถ้าเราเรียกออกมา สามสิบ วิ หรือเราขี่น้องอยู่เฉยๆ สามสิบ วินะคะ น้องจะหายไปนะ ก็คือจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาแล้วมันจะไม่หายนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ขึ้นไปกันเลย โย่ ซึ่งเอาจริงๆมันบินสูงมากนะ ใช่ บินสูงมาก คือ ขออนุญาตแบบอวยยศก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่คลั่งรักมังกรมากๆแบบแม่บ้านนะคะ ซึ่งแบบโอ้โห ถูกใจใช่เลยตัวนี้แหละ ขอถาวรไปเลยได้บ่ ขอถาวรไปเลยค่ะ อ่ะทีนี้มารีวิวกันสักนิดนึงนะคะสำหรับการใช้งานของปีกสนธยา เอ่อรีวิวแบบสั้นๆละกันเนาะถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าถามว่ามันจะแทนม้าได้ไหม ถ้าเอาแบบถ้าคุณรีบอะค่ะถ้าคุณรีบมากๆรีบเวอร์ๆแบบต้องไปถึงเป้าหมายภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่เหมาะก็ปีกสนธยามันก็จะไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่ามังกรมันก็บินคือมันมันก็มันไม่ได้บินช้านะโดยส่วนตัวมองว่าไม่ช้านะดีกว่าลาเอออาปากามากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วเท่าม้าสามตัวที่วิ่งอะถ้าแข่งกันในความรู้สึกนะคะแล้วก็มันมีน้ำมันหมดด้วยอันนี้แม่บ้านเขาเรียกว่าน้ำมันเนาะแต่ว่าในเกมมันใช้คำว่าเลือดแหละมันเป็น เอช พี แต่แม่บ้านขออนุญาตใช้ว่าน้ำมันละกันนะก็คือน้องมีน้ำมันหมดก็คือเวลาที่เราเงี้ยนะคะกด W shift เนาะความเร็วชั่วพริบตาเงี้ยมันก็จะลดน้ำมันไปซึ่งถ้าน้ำมันหมดเราก็จะร่วงทันทีนะคะก็จะร่วงลงไปสู่พื้นเลยแต่ว่าเวลาเราร่วงอะค่ะเราไม่ต้องห่วงเพราะว่า เขามีบัฟให้ก็คือร่วงไปไม่เป็นไรเนาะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็เกิดไปตรงไหนนะคะแล้วเนี่ยอันนี้คือสูงเกินก็ไปขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้แหละมันก็จะไม่ให้สูงขึ้นแหละ ซึ่งเมนูการควบคุมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะกด E บินสูงขึ้นกด Q ลงต่ำลงซึ่งแอนิเมชันของมังกรนะคะโดยส่วนตัวคือสำหรับคนที่ love มังกรหรือรักมังกรแบบว่าคือแบบนี่แหละมังกรมันต้องแบบนี้แหละค่ะมันจะบินจะ burn จะเลี้ยวจะอะไรมันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะแบบว่าคือคือคือมังกรอ่ะเออ แต่ว่ามังกรน่ะมันก็จะมีแอนิเมชันของเขานะคะซึ่งซึ่งมันเป็นมังกรเพราะว่ามันเป็นมังกรไงมันจะมาเลี้ยวฟุบฟับปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะอะไรประมาณนั้นเอออันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยแต่ส่วนตัวแล้วคือโอ้ อวยให้ร้อยเลย <laughs> คือแบบฉันไม่อยู่แล้วม้ามืออะไรไม่ขี่แล้วทั้งนั้นนะคะก็เดี๋ยวแม่บ้านเอ่อแปะคลิปที่แม่บ้านเดี๋ยวเนี่ยในคลิปเนี้ยแม่บ้านให้ดูตอนที่แม่บ้านบินข้ามเมืองมาเล่นๆเนาะซึ่งเออมันก็แม่บ้านบินจากกาหน้ามาไฮเดลนะคะซึ่งมันก็จะไปน้ำมันหมดกลางทางเพราะแม่บ้านแอบมีแวะด้วยแต่ว่าเนี่ยด้วยความที่คุยนะคะมัน cooldown ประมาณสามนาทีอ่ะคือเวลาเราบินบินไปอ่ะ cooldown มันก็ครบพอดีค่ะ ซึ่งถ้าตรงไหนมันบินขึ้นสูงมันจะขึ้นเตือนมันก็จะอยู่แค่นี้แหละอืม ซึ่งแบบดีมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัว ตัวเจ้าปีกสนธยากันนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆหน่อยแต่ว่าหาที่กันหาที่ landing กัน <laughs> เอาตรงไหนดีคะตอนนี้คือบินมั่วไปหมดแต่ไม่เป็นไร คือปีกสนธยาเนี่ยอืมคือถ้าเกิดจัดประเภทอะจริงๆต้องเรียกว่าเป็น wyvern ก็ได้นะคะหน้าตาแอบเหมือนราเทียนนะคะ <laughs> เพออวินนี่มีแรงบันดาลใจเป็นราเทียนหรือเปล่าเนี่ยดูดิคล้ายๆกันเลยนะแต่ก็นั่นแหละ แรงบันดาลใจ ก็จะจับอยู่ในหมวดประเภทจริงๆมันคือเหมือน wyvern นะเนาะแต่ว่ามันก็คือแต่ว่าเกมเนี้ยก็เป็นก็คือให้นิยามว่าเป็นมังกรนั่นเองนะคะ ตื้อตื้อตื้อ ซึ่งแบบอ่าฮะ ฟิน ถอดถาวรไปเลยนะคะ จบๆ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับปีกสนธยา ชื่อน้องนี่แบบ ตัวน้อง เออ สีน้องอ่ะ เป็นสีออกเหลืองๆทองๆเนาะ แล้วก็ถ้าอันนี้คือบอกก่อนว่าแม่บ้านเล่นภาพ remaster นะคะ เพราะฉะนั้น คือสีน้องค่อนข้างเปลี่ยนตามแสงมากๆ เออ แล้วก็ตัว คือตัวข้างหลังตรงหลังเนี่ยออกทองๆนะ แต่ว่าข้างหน้าจะออกน้ำตาลน้ำตาลเห็นปะ แล้วก็แบบเวลามันโดนแสงอะเสร็จมันจะเปลี่ยนสี สังเกตดูแบบเนี่ยแสง แสงมันโดนกระทบมันจะแบบสีมันก็จะเปลี่ยนเนาะ อืม อะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยว landing ก่อน พอข้อเสียของน้องนะส่วนส่วนตัวมองว่าใครน่าจะแค่อย่างเดียวคือถ้าใครกลัวความสูงก็นั่นแหละ <laughs> ใครกลัวความสูงอะคุณอาจจะหัวใจวายได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากเอาปีกสนธยามาเป็นพาหนะหลักนะ สมมตินะใครชอบแบบแม่บ้านนะคะ ก็ข้อแนะนำข้อคือคุณอาจจะต้องมีขุย คุณควรไม่สิคุณต้องมีรังม้าของดอนโล หรือไม่ก็ควรจะต้องมี เอ่อแตรเข่าม้าค่ะ เพราะว่าม้าเราอ่ะมันจะไม่มาด้วยเนาะ อันนี้เขาแม่บ้านมีรังม้าของดอนโลแล้วไง แล้วก็เก็บอย่าลืมเก็บเข้ารังนะ แต่ถ้าใครไม่มีควรจะมีแตรเข่าม้านะคะ เพราะว่าเวลาเราขี่มังกรไปแล้วเกิดไปร่วงตรงไหน หรือเราไปอยู่ตรงจุดที่เราแบบไม่สามารถเอามังกรเข้าไปได้อย่างเงี้ย เราต้องใช้ม้า มันก็มันจะทำให้ลำบาก ก็คือมันจะไม่มีม้ามาใช้อะเนาะ แต่ถ้าใครมีแตรเข่าม้าหรือมีรังม้าของดอนโลอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็จะสะดวกสบายไป เอ้ย สะดวกสบาย เออ ไป ก็คือข้อเสียก็คือตรงนั้นแหละ ถ้าสมมติใครอยากจะเอานะ สำหรับ สิบสี่ วันนี้นะ ใครจะเอามังกรมาเป็นพาหนะหลักเหมือนแม่บ้านอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องมีแตรเข้ามากันนิดนึง หรือมีรังมาของดอนโล แล้วก็อย่าลืมเก็บเข้าคอกนั่นเองนะคะ ส่วนอนาคตน่ะ เขาจะอัปเดตให้เราแบบมีหนทางได้แบบอื่นไหมเนี่ย ก็ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลที่บอกตั้งแต่ต้นเลยว่าข้อมูลมีแค่เรื่องเดียวเลย คือจะมีเป็นมังกรตัวสีดำที่ว่าจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับวอปราสาทด้วย แต่ว่ายังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มนะคะ อืม ก็เลยรอดูกันอยู่ว่า เนี่ย ว่าแบบ เอ้ย ไหนๆก็ทำมาแจกแล้วอ่ะ สิบสี่ วันอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะมีโอกาสไหมที่แบบไปทำ quest ไหม เออ ไปทำ quest ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ แล้วแบบให้เราได้ขี่น้องอ่ะ ซึ่งถ้าเอาตามใน quest นะคะ เผื่อใครไม่ได้อ่านใน quest บอกว่าปีกสนธยาเนี่ย เป็นมังกรที่เชื่อง แล้วก็ไม่ดุ เขาก็เลยเหมือนกับ เออ เราก็เลยขี่เขาได้ง่ายๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับไปอยู่กับฝูงเขา เขาก็เลยมาอยู่กับเราแค่สิบสี่วัน อันนี้คือเรื่องของเกมเลย <laughs> น่ารักมะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ โอเค บินมาตรงนี้ เออ แล้วใครบินลงน้ำมันก็จะหายไปเลยนะ ก็คือตกน้ำไปเลยนั่นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ โย เออ ลืมเลย แล้วว่าจะลง ว่าจะลงน้องแล้วก็จะแบบไปดูใกล้ๆกันหน่อย ไม่ต้องหรอกมั้ง บินดูไปเลยแล้วกันเนาะ ที่ว่าจะรีวิวแบบใกล้ๆอ่ะ ลืม แล้วก็เสียดายนิดนึงค่ะเพอร์บิตรงที่มันมันออกมาหมายถึงว่าตอนตอนเป่าอ่ะมีเวลาสามสิบวิกับแบบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแม่บ้านบินค้างไว้อย่างเงี้ย มันไม่อยู่กับแม่บ้านไง มันอยู่แค่สามสิบวิ แต่ถ้าแม่บ้านขยับตัวอย่างเงี้ย แม่บ้านขยับตัวตลอดเวลา ก็คือแม่บ้านต้องบินน้องอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจเขาแหละ เพราะว่านะ แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ ถาวรไปเลย ให้มันจบ ได้ปะ เออ สวย เป็นมังกรที่ถูกใจ เอาจริงๆทำมาเป็นมังกรจริงก็ชอบ คือเป็นมังกรแล้วชอบหมดแหละ <laughs> จะหาว่าอวยยศก็ได้ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอวยให้ฟัง <laughs> ส่วนข้อดีข้อเสียก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ เออ หมดแล้ว ตอนนี้ก็แม่บ้านก็คือถ่ายรูปรัวๆนะคะ น่าจะเอาไป landing บนไอ้นี่ได้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวทิ้งคลิปตอนบินเล่นให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าแบบบินข้ามเมืองมันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะ ก็ไปเลย
Tell me if you're hurt and I'll be there. Carry you away to the promised land. Feel your heart beat and don't be scared, 'cause I'll be there. Yes, I'll be there. You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars just follow. You and I, side by side, dancing in your halo. You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars just follow. You and I, side by side, dancing in your halo. Dancing in your halo. Like a fever taking over, it's burning. You're so stuck in your head, think I'm leaving. In your mind, I know that you're hurting, but I'll be there. Yes, I'll be There. You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars just follow. You and I, side by side, dancing in your halo. You and I, we can fly anywhere you wanna go. Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars just follow. You and I, side by side, dancing in your halo. Dancing in your halo. Dancing in your halo.